ในคลิปนี้ก็สืบเนื่องมาจากคอมเมนต์เรื่องการทำตัดตกและระยะปลอดภัยนะครับ ก็มีคอมเมนต์ถามเรื่องของเวลาเราเอาไฟล์ที่มีการเซฟ bleed หรือว่าเซฟค่าระยะปลอดภัยออกไปแล้วเนี่ยเราไปเปิด Acrobat เนี่ยมันไม่ขึ้นนะฮะ เราจะทำยังไงดีนะครับ ก็ก่อนอื่นต้องขอตอบก่อนครับว่าตัวเส้นเส้นไกด์ตรงนี้ฮะ เส้นสีฟ้าๆที่เราทำขึ้นมาเป็น จุดระยะปลอดภัยเนี่ย ตัวนี้มันจะไม่เห็นในตัว Acrobat นะครับ แต่ว่าเราสามารถที่ทำให้ Acrobat เนี่ยมันเห็นเส้น crop ได้เพื่อให้เราอะไม่งงเวลาไปเปิดนะฮะ ซึ่งทำอย่างไรเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก็อันดับแรกเนี่ยผมก็ลองทำไฟล์ขึ้นมานะครับ เพื่อ ที่ให้เห็นภาพชัดๆนะครับว่าโอเค ตรงส่วนเนี้ยในส่วนสีฟ้าเนี่ยมันอยู่ระหว่างเส้นตัดนะฮะ ก็คือเส้นดำๆตรงนี้เนาะ กับเส้นสีฟ้าเนี่ยคือหรือว่าระหว่างสีขอบสีขาวจนถึงสีฟ้าเนี่ยก็คือช่วงที่เป็นระยะปลอดภัย ซึ่งหมายถึงว่าเราไม่ควรจะเอา artwork ที่มันมีความสำคัญอยู่ในช่องนี้นะฮะ แล้วต่อมาตรงแถบสีแดงนะครับก็เป็นบริเวณที่เอาไว้ตัดตก หมายถึงว่าจากขอบตัดนะฮะขอบล่างของสีแดงเนี่ยจนถึงขอบแดงข้างนอกเนี่ย เป็นส่วนที่ไม่ควรเป็นส่วนที่ไม่ควรจะเอาของสำคัญนะเอาไว้นะฮะแล้วก็รวมถึงว่าเป็นเป็นเอาไว้แบบเผื่อตัดตกก็คือหมายถึงว่าเผื่อเจียนแล้วมันมีดมันมีโอกาสที่จะอยู่เลยขอบตัดออกไปเนี่ยมันก็ยังเห็นเป็น artwork อยู่ไม่ได้เห็นเป็นขอบขาวของกระดาษนะครับ ซึ่งหลักการเนี่ยลองไปย้อนดูคลิปที่ผมทำไว้ก่อนหน้านี้ได้นะครับแต่วันนี้จะมาโชว์วิธีการเปิดด้วย Acrobat ว่าทำยังไงให้มันเปิดแล้วมันดูไม่งงเห็นเส้นตัดอะไรแบบนี้นะครับวิธีการนะครับก็ผมก็ทำการเซฟไฟล์เนี้ยด้วย พี ดี เอฟ เอ็กซ์ สี่ ที่โชว์ bleed เรียบร้อยนะครับ วิธีการผมขอทวนอีกทีนะครับ ไปที่ Save as นะครับนะแล้วก็ เซฟเป็น นี่ครับผมลองเซฟอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ไปที่หัวข้อ Mark and Bleed นะฮะ แล้วก็ติ๊กตรงนี้ด้วยนะครับ มันจะโชว์ขึ้นมานะครับ แล้วก็อย่าลืมเลือกเป็น พี ดี เอฟ เอ็กซ์ สี่ นะครับ ในกรณีที่ต้องไปปริ้นนะฮะจะผมกดอีกทีหนึ่งนะครับ จะได้แบบนี้นะครับ กดเซฟไป โอเค เรียบร้อยนะครับ จากนั้นเนี่ยผมไปเปิดด้วยโปรแกรม Acrobat Pro นะฮะ โอเค เปิดขึ้นมาปุ๊บ จะได้แบบนี้เนาะ ซึ่งมันจะดูโล้นๆนะฮะ ดูโล้นๆ แล้วก็ดูงงๆนิดนึงว่า เอ๊ะ ส่วนที่เราทำขึ้นมา พวกเส้นไกด์ก็ไม่เห็นนะฮะ แล้วตรงไหนคือขอบตัดนะฮะ ซึ่งจริงๆแล้วอันนี้จะเห็นเนาะ ระหว่างสีแดงกับสีฟ้าเนี่ยก็คือขอบตัดนั่นเอง แต่ว่าเราอาจจะงงได้นะครับ วิธีการทำให้ตัว Acrobat เนี่ยมันโชว์เส้นขอบตัดนะครับ ก็คือไปที่หัวข้อ View ครับ จากนั้นเนี่ยไปที่หัวข้อ Tools จากนั้นไปที่ Print Production แล้วก็ Open ครับ เราจะได้เมนู Print Production ออกมาแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ไปที่ Output Preview ครับ นะจากนั้นกด Show Art Trim and Bleed Box นั่นเองครับปุ๊บออกมาอาจจะเห็นเส้นสีเขียวนะฮะโอเคเห็นเรียบร้อยนะครับเส้นสีเขียวคืออะไรก็เส้นเป็นพื้นที่ของ Artwork จริงๆนะครับอย่างตัวไฟล์เนี่ยผมทำขนาดเก้าคูณห้าจุดห้า นั่นหมายความว่าในกรอบสีเขียวคือระยะเก้าคูณห้าจุดห้า นั่นเอง ส่วนที่เกินก็คือตัดตกนะฮะส่วนจนถึงตรงนี้ก็คือระยะปลอดภัยนั่นเองนะฮะแต่ว่าเส้นระยะปลอดภัยที่เป็นไกด์ขึ้นมาตอนแรกที่เราทำขึ้นมาเองเนี่ยมันจะไม่ได้โชว์นะครับก็แต่อย่างน้อยถ้าทำให้เราไม่งงแล้วว่าเอ๊ะตรงไหนขึ้นตัดตกนะมันยังอยู่ในขอบหรือเปล่านะฮะบางทีถ้าหากเราจะดูว่าอันไหนระยะงานเราอยู่ในระยะปลอดภัยหรือเปล่าหรือเราจะตรวจไฟล์เนี่ยอาจต้องใช้สายตากะนิดนึงนะฮะว่าโอเคมันห่างจากขอบประมาณเท่าๆกับข้างบนเนี่ยอ่าก็แปลว่าน่าจะอยู่ในระยะปลอดภัยแล้วนั่นเองนะครับโอเคซึ่งเมนู Output Preview เนี่ยจริงๆมีประโยชน์หลายอย่างนะครับก็เอาไว้ดูสีได้นะฮะหรือว่านี่แถมให้นิดนึงเนาะเอาไว้ดูสีว่าโอเคในตรงที่เราเอาเมาส์ไปวางเนี่ยมันมีค่าสีอะไรอยู่อะไรเงี้ยเป็นต้นซึ่งโรงพิมพ์เนี่ยใช้เมนูนี้บ่อยมากนะฮะลองมาเล่นดูได้นะครับก็มีเมนูให้เล่นหลายอย่างนะครับโอเคแต่วันนี้มา เฉพาะเรื่องของการเปิดฟังก์ชันนี้นะครับโอเคงั้นก็ขอบคุณที่คอมเมนต์มาแล้วก็ขอบคุณที่ติดตามช่องอาจารย์ตุ๋ยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ